ก็นับว่าเป็นข่าวดีของลูกหนี้กยศค่ะ เพราะว่ารัฐบาลเนี่ยได้มีการขยายระยะเวลาตัดยอดปรับโครงสร้างหนี้นะคะ รัฐบาลให้ความสำคัญค่ะในเรื่องของการแก้ไขปัญหาหนี้ของกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือว่ากยศเพื่อมุ่งหวังให้นักเรียนนิสิตนักศึกษาได้รับการศึกษาเรียนจบมาเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศ รวมทั้งได้รับเงินจากการชำระหนี้นำมาส่งต่อโอกาสทางการศึกษาให้สู่รุ่นน้องด้วยนะคะกยศได้มีการปรับโครงสร้างหนี้ใหม่ตามพรบกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาฉบับที่สอง ปี หกหก ค่ะ ซึ่งเป็นการตัดลำดับการชำระหนี้ใหม่นะคะ เป็นเงินต้นดอกเบี้ยและก็เบี้ยปรับแทนแบบเดิม พร้อมลดอัตราเบี้ยปรับนะคะ จากสูงสุดอยู่ที่ร้อยละสิบแปด เหลือเพียงร้อยละ ศูนย์จุดห้า เท่านั้น การคำนวณหนี้ใหม่นี้ครอบคลุมผู้กู้ประมาณ สามจุดห้า ล้านราย กยศเนี่ยดำเนินการไปแล้วกว่า สองจุดสาม ล้านราย คิดเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะซึ่งผู้กู้ก็สามารถตรวจสอบยอดหนี้ใหม่ได้ผ่านเว็บไซต์ของกยศนะคะ และสำหรับลูกหนี้กยศที่ยังไม่ลงทะเบียนหรือดำเนินการปรับโครงสร้างหนี้ตามสิทธิ์ที่ได้รับ กยศได้มีการขยายระยะเวลาในการตัดยอดประจำเดือนพฤษภาคมนะคะ จากเดิมวันที่ สิบเจ็ด ก็เลื่อนไปเป็นวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม ส่วนลูกหนี้กยศที่ปรับโครงสร้างหนี้แล้วอยู่ในระบบการหักเงินเดือนผ่านองค์กรนายจ้าง ก็จะต้องแจ้งให้นายจ้างทราบด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้ถูกหักเงินเดือนเพิ่มอีก สามพัน บาทในเดือนนั้นๆค่ะ ส่วนผู้กู้ที่ยังคงมียอดค้างชำระแล้วก็ยังไม่ได้ติดต่อ ขอทำสัญญาปรับโครงสร้างหนี้ กยศ ยังคงต้องแจ้งให้มีการหักเงินเดือนเพิ่ม สามพัน บาทต่อบัญชีในเดือนพฤษภาคม แล้วก็เดือนต่อไปจนกว่าจะไม่มียอดค้างชำระนะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ผู้ที่กู้ยืมชำระยอดหนี้ที่ค้างหรือติดต่อขอทำสัญญาปรับโครงสร้างหนี้ออนไลน์ภายในวันที่ ห้า กรกฎาคม ซึ่งจะเป็นวันครบรอบกำหนดชำระของงวดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ